สวัสดี ฉันมีชื่อว่าดา แต่คนส่วนใหญ่มักเรียกฉันว่าดาอ้วน เพราะฉันเป็นคนที่มีรูปร่างสูงใหญ่และอ้วนมาตั้งแต่ยังเด็ก วันนี้ฉันอยากจะเล่าเรื่องราวชีวิตของฉันให้ทุกคนได้รู้ ก่อนจะเข้าเรื่องชีวิตของฉัน ขอเริ่มจากตัวฉันเองก่อน ตัวฉันเป็นเด็กม้งที่เกิดและเติบโตมาในหมู่บ้านเล็กๆ บนภูเขาสูงทางตอนเหนือ ฉันเป็นคนที่ไม่ค่อยพูดคุยกับคนอื่นมากนัก เวลาคุยกับใครก็มักจะตอบสั้นๆเท่านั้น คนรอบข้างมักบอกว่า ดวงตาของฉันดูขี้อายและเศร้าหมอง ฉันชอบยิ้มให้คนอื่นมากกว่า แต่ไม่ค่อยชอบตอบโต้หรือโต้เถียงกับใคร ฉันอยากบอกทุกคนว่า นี่คือลักษณะนิสัยของฉันมาตั้งแต่เกิด ไม่ใช่ว่าฉันตั้งใจทำตัวแบบนี้ เพื่อนๆทุกคนและทุกท่านที่รับฟัง ฉันยังจำได้ว่าเมื่อตอนที่ฉันยังเป็นเด็ก ฉันมักจะไปเล่นกับเพื่อนๆในวัยเดียวกัน แต่ทุกครั้งที่ฉันไปเล่นกับพวกเขา พวกเขากลับไม่ยอมเล่นกับฉันเลย พวกเขาเอาก้อนหินขว้างฉัน และชอบตะโกนเยาะเย้ยฉันว่า ดาอ้วน ทำให้ฉันโกรธและเจ็บปวดใจมาก บางครั้งพวกเขาขว้างหินโดนฉันจนเจ็บ ฉันก็ร้องไห้ วิ่งกลับไปหาแม่ แม่ของฉันลูบหัวฉัน แล้วพูดว่า เฮ้อ ก็บอกแล้วว่าอย่าไปเล่นกับพวกเขาไง ไม่เป็นไรนะ อย่าร้องไห้ เดี๋ยวก็หายเจ็บแล้วลูก ฉันจึงกลายเป็นเด็กที่มักถูกคนอื่นดูถูก และรังแกเสมอมา จนกระทั่งพวกเราเติบโตเป็นวัยรุ่น พวกเขาถึงเลิกตีฉัน แต่เมื่อใดก็ตามที่ต้องทำงานหนัก พวกเพื่อนๆก็มักจะพูดว่า ให้ดาอ้วนทำเถอะ ให้ดาอ้วนแบกเถอะ ดาอ้วนตัวใหญ่มีแรงเยอะ บางครั้งเวลาที่บรรดาผู้ใหญ่รวมตัวกันนั่งปักผ้า พวกเขาก็มักจะพูดถึงฉันว่า โอ้โห ดาอ้วนนี่ตัวใหญ่และอ้วนมากเลยนะ ไม่รู้ว่าโตไปจะหาภรรยาได้หรือเปล่า แต่ทุกครั้งที่ได้ยินคำพูดพวกนี้ ฉันก็แค่ยิ้มให้พวกเขา โดยไม่ตอบอะไรเลย ไม่มีใครรู้เลยว่าทุกคำพูดทุกการกระทำของพวกเขาทำให้ฉันรู้สึกอับอาย ไร้ค่ากับตัวเอง ทำให้ฉันหวาดกลัว และอยากซ่อนตัวเอง ไม่อยากไปที่ไหนเลย แม้แต่จะไปกินข้าวร่วมกับคนอื่นก็ไม่อยากไป เพื่อนๆนัดกันไปจีบสาว ฉันก็ไม่อยากไป เพราะกลัวว่าคนอื่นจะพูดถึงฉันอย่างไร กลัวว่าพวกเขาจะมองฉันแบบไหน ฉันเติบโตมาเป็นคนที่คิดมาก ซ่อนตัวเอง ไม่ออกไปไหน ไม่อยากคบค้าสมาคมกับใคร และเมื่อถึงตอนนี้ พวกเขากลับบอกว่า ฉันเป็นคนขี้อาย ไม่มีความสามารถ และไม่มีเพื่อน สิ่งนี้ยิ่งทำให้ฉันคิดมากขึ้นไปอีก บางครั้งฉันรู้สึกอยากตาย คิดว่าเกิดมาเป็นคนทั้งที ทำไมถึงไม่ดีเหมือนคนอื่น ฉันเดินเข้าไปในป่า คิดจะเก็บสมุนไพรมากิน เพื่อจบชีวิต แต่ฉันเคยได้ยินยายของฉันเล่าว่า ต้นสมุนไพรที่ทำให้คนตายนั้น มีวิญญาณเฝ้าอยู่ที่ราก ถ้าใครเก็บไปกินถึงจะตายได้จริงๆ พอคิดถึงเรื่องนี้ ฉันก็รู้สึกกลัวขึ้นมา และไม่มีความกล้าพอที่จะเก็บสมุนไพรไปกิน ดังนั้น ฉันจึงรอดจากความตายมาครั้งแล้ว ครั้งเล่า วันเวลาผ่านไปเรื่อยๆ เพื่อนรุ่นเดียวกับฉัน ก็เริ่มแต่งงานกันหมดแล้ว ผู้ใหญ่ในหมู่บ้านต่างก็ชื่นชมลูกชายลูกสาวของคนอื่นว่า โอ้โห ลูกชายบ้านนั้นหล่อมากเลย ตอนนี้แต่งงานแล้วนะ หรือลูกสาวบ้านนั้นสวยจริงๆ เพิ่งโตเป็นสาว ก็มีคนมาสู่ขอไปเป็นสะใภ้แล้ว แต่สำหรับฉันทุกครั้งที่เจอผู้ใหญ่พวกเขา กลับพูดว่า หาเมียเถอะลูก แก่แล้วนะ เพื่อนๆเขามีครอบครัวกันหมดแล้ว ทำไมยังไม่จีบสาวสักที ถ้าเป็นแบบนี้ เดี๋ยวจะตามหลังเพื่อนไม่ทันหรอก บางคนที่พูดตรงๆ ก็พูดออกมาตรงๆเลยว่า โอ้โห คงไม่มีสาวที่ไหนชอบหรอกมั้ง เจ้าดาอ้วน ตัวใหญ่ขนาดนั้น ยิ่งฉันได้ยินคำพูดพวกนี้มากเท่าไหร่ ฉันยิ่งรู้สึกเสียใจมากขึ้น จนบางครั้งก็อยากตาย แต่เพราะฉันไม่มีทางเลือก ฉันจึงต้องทนอยู่ไปวันๆ วันไหนต้องไปเรียน ก็ไปเรียน วันไหนไม่มีเรียน ฉันก็ออกไปทำไร่ทำนา ออกล่าสัตว์ ยิงนกจับกระรอก ใช้ชีวิตให้ผ่านไปวันๆ สุดท้าย ฉันก็เรียนจนจบชั้นมัธยมปีที่สิบสอง แต่ถึงแม้ฉันจะเรียนจบ ก็ไม่มีใครในหมู่บ้านชื่นชมฉันเลย ไม่มีใครดีใจไปกับฉัน มีแต่เสียงซุบซิบว่า ก็ไอ้ดาอ้วน ตัวใหญ่ขนาดนั้น ไม่มีเมียให้ต้องดูแล มันถึงเรียนจบได้หรอก คำพูดเหล่านี้ทำให้ฉันเสียใจมาก ทำไมกันนะ ไม่ว่าฉันจะทำอะไร มันถึงไม่มีใครมองว่าดีเลย ทำไมเวลาคนอื่นทำอะไร ทุกคนต่างชื่นชมว่า ดี แต่พอเป็นฉันที่เกิดมาร่างกายอ้วนใหญ่ ไม่ว่าฉันจะทำอะไร ทุกอย่างกลับดูแย่ไปหมด มันทำให้ฉันเจ็บปวดที่สุดในชีวิต เมื่อฉันเรียนจบมัธยมศึกษาปีที่ สิบสอง พ่อแม่ของฉันก็บอกให้ฉันเรียนต่อในมหาวิทยาลัย ฉันจึงตัดสินใจเข้าศึกษาต่อ เมื่อฉันเข้ามาเรียน ฉันได้พบเพื่อนใหม่มากมาย มีทั้งคนตัวสูง ตัวเตี้ย อ้วน ผอม ครบทุกแบบ ทำให้การล้อเลียน หรือลดคุณค่ากัน มีน้อยลง อีกอย่าง ทุกคนโตขึ้น และมีความคิดเป็นของตัวเอง จึงให้เกียรติกันมากขึ้น แต่ถึงอย่างนั้น ฉันก็ยังคงเป็นคนที่ตัวใหญ่และอ้วนที่สุดในกลุ่มเพื่อนของฉัน อยู่ดี ในชั้นเรียนของฉัน มีเพื่อนชาวมงทั้งหมด แปด คน ในจำนวนนั้นมีผู้หญิงสองคน ชื่อว่า ผ้าจกู และกาบเหลีย พวกเธอเป็นคนในเมืองที่พวกเรามาเรียนกัน พ่อแม่ของพวกเธอทำงานราชการและทำธุรกิจใหญ่ เพราะบ้านของพวกเธออยู่ใกล้มหาวิทยาลัย พวกเราจึงมักจะแวะไปที่บ้านของพวกเธอเพื่อช่วยทำงานต่างๆ เกือบทุกวันในช่วงวันหยุด ทำให้พวกเราทั้งแปดคนสนิทกันมาก แต่เพราะฉันอ้วนและมักจะรู้สึกน้อยใจในตัวเอง ฉันจึงเป็นคนเงียบๆ ไม่เคยจีบสาวหรือเล่นหัวกับใคร เวลาคุยกับเพื่อน พวกเขาพูดอะไรมา ฉันก็ตอบกลับไปแบบง่ายๆ เท่านั้น ฉันมุ่งมั่นตั้งใจกับการเรียนของตัวเองอย่างเต็มที่ แต่สำหรับกาเหลีย เธอเป็นผู้หญิงที่ช่างพูดมาก เมื่อเธอเห็นว่า ฉันเป็นคนเงียบๆ ไม่ค่อยพูด เธอกลับยิ่งชอบเข้ามาคุยกับฉัน เธอชอบชวนฉันไปกินข้าวกลางวัน ไปซื้อเครื่องดื่ม ถ้าเธอไม่เข้าใจบทเรียนตรงไหน เธอก็มักจะมาถามฉันเสมอ แม้แต่เวลาไปออกกำลังกายที่ยิม เธอก็มักจะชวนฉันไปด้วย ถ้าฉันปฏิเสธเพราะไม่มีเงินไป เธอก็ไม่สนใจ เธอบอกว่า เธอชวนฉันไป เธอก็จะเป็นคนจ่ายเอง ทำให้ฉันรู้สึกอายมาก แต่เพราะเธอไม่ยอมแพ้ ฉันจึงยอมไปกับเธอ ครั้งแล้วครั้งเล่า จนกระทั่งเวลาผ่านไปหนึ่งปี ฉันก็เริ่มชินกับกาบเหลีย เพราะฉันเข้าใจนิสัยของเธอมากขึ้น รู้ว่าเธอชอบอะไร และเป็นคนแบบไหน ฉันเริ่มปรับตัวให้คุ้นเคยกับการอยู่กับผู้คนมากขึ้น ฉันไม่รู้สึกอายอีกต่อไป ฉันเริ่มพูดคุยมากขึ้น กับกาบเหลีย และเพื่อนๆ โดยที่ฉันเองก็ไม่รู้ตัวเลยว่า ฉันได้เปลี่ยนไปแล้ว วันหนึ่ง เพื่อนของฉันชื่อมีจู ถามฉันว่า นายกับกาบเหลียอยู่ด้วยกันตลอดแบบนี้ แสดงว่าสองคนคบกันแล้วใช่ไหม ตอนนั้นเอง ฉันจึงฉุกคิดขึ้นมาว่าฉันเคยชินกับกาบเหลียตั้งแต่เมื่อไหร่กัน ฉันกลายเป็นคนที่พูดเก่งขึ้น ไม่อายเหมือนแต่ก่อน และเริ่มรู้สึกสบายใจที่ได้อยู่ใกล้เธอ แต่ฉันก็คิดวนไปวนมาอยู่ดี ฉันไม่ใช่คนหล่อ ไม่น่าจะมีใครมาชอบฉันหรอก ที่กาบเหลียอยู่กับฉัน ก็คงเป็นเพราะเราเป็นเพื่อนกันเท่านั้น ฉันจึงตอบเพื่อนว่า พวกเราเป็นแค่เพื่อนกัน แต่หลังจากวันนั้น ฉันก็เริ่มกลับมาคิดทบทวนตัวเอง และฉันก็เข้าใจว่า ฉันคงชอบกาบเหลียไปแล้วโดยไม่รู้ตัว เพราะวันไหนที่ฉันไม่ได้เจอเธอ ใจฉันก็รู้สึกว้าวุ่นไปหมด ฉันอยากเห็นเธอ อยากรู้ว่าเธอทำอะไร อยู่ที่ไหน อยากได้ยินเสียงของเธอ คิดถึงเธอตลอดเวลา ความรู้สึกนี้ทำให้ฉันสับสนและทุกข์ใจมาก วันไหนที่ฉันไปเรียน แล้วเจอกาบเหลีย ฉันก็มีความสุข แต่ขณะเดียวกันก็รู้สึกเศร้าและกังวล เพราะฉันรักเธอเข้าแล้ว แต่ฉันไม่กล้ายอมรับว่ากาบเหลียจะรู้สึกเหมือนกันหรือไม่ ฉันเริ่มทำตัวเงียบลง กาบเหลียสังเกตเห็นแล้วก็ถามว่า เป็นอะไรหรือเปล่า ทำไมดูเงียบไป แต่ฉันก็ไม่สามารถพูดอะไรออกไปได้ เมื่อกาบเหลียเห็นว่าฉันดูหม่นหมองลง เธอก็พยายามชวนฉันไปเที่ยว ไปทำกิจกรรมต่างๆ ให้ฉันรู้สึกดีขึ้น แต่ไม่รู้ทำไม ยิ่งเธอทำแบบนั้น ฉันกลับยิ่งรู้สึกเศร้าหนักกว่าเดิม วันหนึ่ง เธอชวนฉันไปออกกำลังกายที่ยิม ฉันจึงถามเธอว่า เพราะฉันอ้วนใช่ไหม เธอเลยพาฉันมาลดน้ำหนัก กาบเหลียตอบว่า ใช่ ก็ใช่ แต่ไม่ทั้งหมดนะ นายอ้วนก็ไม่ได้แย่อะไรหรอก ฉันพามาออกกำลังกาย เพราะอยากให้นายแข็งแรงขึ้น และไม่อยากให้อ้วนอันตราย จนทำให้เป็นโรคเท่านั้นเอง ฉันจึงพูดกับเธอว่า ฉันอยากผอมลง กาบเหลียยิ้มแล้วตอบว่า ถ้างั้นฉันจะพานายมาที่นี่ทุกวัน และจะสอนวิธีการกินอาหารที่ดีต่อร่างกายให้นายเอง ตั้งแต่นั้นมา ฉันก็เริ่มจริงจังกับการออกกำลังกาย ฉันเก็บเงินไปสมัครสมาชิกฟิตเนส และหลังจากผ่านไปเพียงครึ่งปี ร่างกายของฉันก็เริ่มกระชับขึ้น และน้ำหนักก็ลดลง เพราะฉันเลือกกินอาหารที่มีประโยชน์มากขึ้น กาบเหลียคอยติดตามการเปลี่ยนแปลงของฉันเสมอ เธอชอบบอกฉันว่า ตอนนี้รูปร่างของฉันเป็นอย่างไรแล้ว ทำให้ฉันรู้สึกมีแรงบันดาลใจมากขึ้น ความสัมพันธ์ระหว่างฉันกับกาบเหลียก็แน่นแฟ้นขึ้นเช่นกัน มีหลายครั้งที่เธอทำบางอย่างให้ฉันรู้สึกว่า เธออาจจะชอบฉัน เช่น วันเกิดของฉัน เธอจัดงานเล็กๆให้ และพาฉันไปเที่ยว บางคืนดึกมากแล้ว เกือบห้าทุ่ม เธอก็ยังโทรมาถามว่า นายยังไม่นอนเหรอ ตอนเช้า เธอก็โทรมาปลุกฉันตลอด ถ้าฉันป่วย เธอก็จะพาฉันไปหาหมอ หาข้าวให้ฉันกิน แม้เธอจะไม่เคยพูดคำหวานๆ แต่ทุกสิ่งที่เธอทำ มันแสดงออกว่า เธอเป็นห่วงฉันจริงๆ แต่ถึงอย่างนั้น ฉันก็ยังคอยเตือนตัวเองเสมอว่า อย่าฝันกลางวันเลย อย่าหลงคิดไปเองว่ากาบเหลียจะชอบเรา ฉันกลัวว่าถ้าฉันเผลอสารภาพความรู้สึกออกไป แล้วเธอไม่ได้คิดเหมือนกัน ความเป็นเพื่อนของเราจะต้องจบลงแน่ๆ กาเบรียและฉันอยู่ด้วยกันมาจนถึงปีที่สี่ ซึ่งเป็นปีสุดท้ายของการเรียน วันหนึ่ง กาเบรียพาฉันไปกินข้าวที่ร้านอาหารแห่งหนึ่ง ใกล้ทุ่งนา แล้วกาเบรียถามฉันว่า ถ้าเรียนจบแล้วจะกลับไปอยู่บนดอยไหม ฉันตอบว่า ฉันไม่อยากกลับไปอยู่บนดอยแล้ว เพราะการหางานทำต้องมีคนช่วยดึงเข้าไปถึงจะได้งาน สำหรับฉันที่ไม่มีใครช่วย สุดท้ายก็คงต้องกลับไปทำไร่เท่านั้น ฉันคิดว่าจะหางานทำในบริษัท แล้วอาจจะอยู่ในเมืองต่อไป กาเบรียถามฉันว่า เธอชอบทำธุรกิจไหม ฉันตอบว่า ชอบมาก แต่เรายากจนแบบนี้จะเอาเงินที่ไหนมาเริ่มต้น กาเบรียตอบว่า ถ้าชอบแล้วก็ค่อยหาทางกันไป พอคุยกันเสร็จ กาเบรียก็เงียบไป ฉันดูแล้วเหมือนกาเบรียมีเรื่องคิดมากอยู่สักอย่าง สักพักกาเบรียบอกว่า ทุกครั้งที่เรากินข้าวกัน เราไม่เคยดื่มเบียร์เลย งั้นครั้งนี้มาลองดื่มกันเถอะ ฉันตอบว่าตกลง เราดื่มกันคนละสองกระป๋อง พอเริ่มเมานิดหน่อย ก็ชักจะพูดมากขึ้น กาเบรียถามฉันว่า เราเป็นเพื่อนกันมานานแล้ว เธอคิดว่าฉันสวยไหม ฉันตอบว่าสวยมาก กาเบรียถามตอบว่า สวยแล้วเธอชอบฉันไหม ฉันตอบว่าชอบมาก กาเบรียหัวเราะแล้วพูดว่า เธอพูดแล้วนะว่าเธอชอบฉัน จากนั้นกาเบรียบอกฉันว่า ฉันก็ชอบเธอเหมือนกัน ตอนนั้นฉันดีใจมาก แต่เพราะเมานิดหน่อย ความคิดก็ไม่ค่อยชัดเจนเท่าไหร่ หลังจากนั้นเราก็นั่งเงียบไปสักพักก่อนจะกลับบ้าน วันต่อมา กาเบรียเจอฉันที่โรงเรียน เขาถามฉันว่า ฉันคิดยังไงกับคำพูดของเขาเมื่อคืนนี้ ฉันตอบว่า ไม่ได้คิดอะไร กาเบรียบอกว่า ฉันถามจริงๆ เมื่อคืนฉันอาจจะเมา แต่ฉันก็ยังมีสติพอ ฉันเลยตอบว่า อย่าล้อเล่น ฉันไม่ชอบล้อเล่นหรอก ดูเหมือนเธอไม่ได้ชอบฉันจริงๆ กาเบรียตอบว่า ฉันแค่อยากรู้ว่า เธอชอบฉันไหม ฉันมองกาเบรียแล้วพูดว่า ขอโทษนะ ที่ฉันเก็บเรื่องนี้ไว้มาตลอด ฉันชอบเธอจริงๆ แต่เพราะฉันหน้าตาไม่ดี และไม่มีอะไรเลย ก็เลยไม่กล้าบอกเธอ กาเบรียตอบว่า ฉันก็ชอบเธอมานานแล้ว ฉันรู้ว่าเธอไม่ใช่คนที่จะมาสารภาพรักกับฉันก่อน ฉันเลยเป็นฝ่ายเข้าหาเธอก่อน เมื่อเราทั้งคู่เปิดใจให้กัน มันเป็นช่วงเวลาที่ดีที่สุด แต่ในขณะเดียวกันก็รู้สึกเขินกันมาก หลังจากนั้นฉันเริ่มไปบ้านของกาเบรียบ่อยขึ้น แม้ว่าเราจะยังไม่ได้บอกอะไร แต่พ่อแม่ของกาเบรียก็รู้แล้วว่าเราคบกัน ฉันช่วยพ่อของกาเบรียขนของมาขายที่ร้านของแม่กาเบรีย วันหนึ่ง พ่อของกาเบรียบอกฉันว่า กิจการของแม่กาเบรียไปได้ดีมาก ถ้าเรียนจบแล้วไม่อยากทำงานประจำ ก็มาเรียนรู้การค้าขายเปิดร้านเองก็ได้ กาเบรียและฉันจึงตัดสินใจช่วยแม่ซื้อของมาขาย พร้อมกับเรียนหนังสือไปด้วย เมื่อเห็นว่ามันไปได้ดี เราก็เริ่มขอยืมเงินจากพ่อแม่ของกาเบรียมาลงทุนเพิ่ม พอเรียนจบปีที่สี่ เราก็มีเงินเก็บอยู่บ้าง เราจึงตัดสินใจเปิดร้านของตัวเองแทนการหางานทำ หลังจากทำธุรกิจได้หนึ่งปี ฉันก็แต่งงานกับกาบเลีย เพราะพ่อแม่ของฉันอยู่ไกล เราจึงจัดงานแต่งที่บ้านญาติในเมือง แล้วรอให้พ่อแม่ของฉันมาเยี่ยมทีหลัง ด้วยเหตุนี้ ชาวบ้านละแวกนั้นจึงไม่รู้ว่าภรรยาของฉันเป็นใคร หลังจากแต่งงานได้หนึ่งปี ฉันพาภรรยากลับไปเยี่ยมพ่อแม่ที่หมู่บ้านบนดอย ซึ่งฉันจากมาเป็นเวลาหกปี พอไปถึง เพื่อนๆของฉัน หลายคนก็มีลูกโตเรียนชั้นประถม ห้าถึงหก กันแล้ว เมื่อฉันกลับไป พวกเขาหลายคนจำฉันไม่ได้เพราะฉันไม่อ้วนเหมือนเมื่อก่อน และไม่ได้ตากแดดเลย ผิวจึงขาวขึ้น ทำให้ดูเปลี่ยนไป เมื่อแม่ของฉันบอกกับทุกคนว่า นี่คือฉัน บางคนก็พูดว่า ทำไมขาวและดูดีขึ้นจนจำไม่ได้เลย แต่บางคนก็พูดว่า เฮ้อ ก็เพราะอ้วน เลยไม่มีใครเอา เลยต้องไปเรียนหนังสือ เรียนรู้วิธีทำมาหากินจนดีขึ้น และบางคนก็บอกว่า ยังหนุ่มขนาดนี้ แต่ชีวิตไปได้ดีขนาดนี้ สงสัยจะอยู่ได้ไม่นานหรอก จนถึงวันนี้ ฉันเติบโตขึ้นและเข้าใจชีวิตมากขึ้น ฉันรู้แล้วว่า ไม่มีใครสามารถเป็นที่รักของทุกคนได้หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์และไม่มีใครสามารถทำให้ทุกคนพอใจได้หมด ไม่ว่าเราจะเป็นอย่างไร บางคนก็จะไม่ชอบเรา พูดให้ร้ายเรา หรือเกลียดเรา หรือเกลียดเรา แต่สิ่งสำคัญคือ เราต้องไม่เกลียดตัวเอง ไม่ทำลายตัวเอง และไม่ดูถูกตัวเอง จงภูมิใจในตัวเองและมั่นใจในสิ่งที่เราทำได้ ฉันเคยเก็บคำพูดและการกระทำของคนอื่นมาทำร้ายตัวเอง ทำให้ชีวิตฉันไม่มีความสุข แต่จากนี้ไป ฉันจะปล่อยให้มันผ่านไป และใช้ชีวิตอย่างมีความสุข โดยไม่สนใจว่าใครจะพูดถึงฉันอย่างไรอีกแล้ว เรื่องนี้จบเพียงเท่านี้ ขอบคุณที่ติดตาม นะครับ